ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
ร่ายยาว เรามาดูแผนผังของร่ายยาวกันนะคะ คณะ หนึ่ง ร่ายยาวหนึ่งบทไม่จำกัดจำนวนคำและจำนวนวรรคจะแต่งให้ยาวเท่าไรก็ได้ แต่ละวรรคจะมีจำนวนคำตั้งแต่ห้าคำขึ้นไป แต่ไม่ควรยาวเกินระยะหายใจครั้งหนึ่งหนึ่งเพื่อให้อ่านได้ตลอดวรรคโดยไม่ขาดจังหวะ สอง เมื่อจบความตอนหนึ่งหนึ่งอาจมีคำสร้อยเสริมท้ายบทก็ได้ มักลงท้ายด้วยคำว่า นั้นแล นั้นเถิด นี้แล ฉะนี้แล ด้วยประการฉะนี้ สัมผัส หนึ่ง คำสุดท้ายของวรรคแรก ส่งสัมผัสกับคำใดคำหนึ่งในวรรคต่อไป โดยไม่กำหนดว่าต้องเป็นคำใด แต่อย่าให้ชิดกับคำสุดท้ายของวรรค สอง คำที่ส่งและรับสัมผัสในร่ายยาวนั้น ไม่กำหนดว่าต้องเป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์รูปเดียวกัน สาม นิยมใช้สัมผัสอักษรเป็นสัมผัสใน เช่น แก้วเกศพิกุลแกมกับกาหลง ใบชะอุ่มประชุมช่อเป็นฉัตรชั้นดั่งฉัตรทอง พระพายพัดรำเพยทุกกิ่งก้าน
จึงตรัสว่าโอ้เจ้าแว่นแก้วส่องสว่างอกของแม่เอ่ย แม่เคยได้รับขวัญเจ้าทุกเวลาเป็นไรเล่าเจ้าจึงไม่มาเหมือนทุกวัน มาตา หรือว่าพระลูกเจ้า อาสันสูญสิ้นพระชนมานอยู่ในป่าพระหิมพานต์นี้แล้วแล